สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย มีหลายคนนะครับ Messenger แล้วก็ ไลน์มาหาผม ถามว่าทำไมผมไม่ คอมเมนต์เรื่องพระสองรูป ที่ออกไป โต้วาทีกัน หรือแสดงละครตลกกัน ในโซเชียลมีเดียสองสามวันที่ผ่านมานะครับ ตอนแรกผมก็ จะคอมเมนต์ทันทีเลยนะ ว่า ผมไม่เห็นด้วย เพราะผมว่ามันดูไม่เหมาะสมกับพระสงฆ์นะครับ แต่ผมก็ใจเย็นไว้ก่อน เพราะผมอยากวิเคราะห์ อยากวิเคราะห์ อยากตั้งสติ ไม่ใช่ว่าคอมเมนต์ไปทันทีเลย ก็หลังจากที่ได้ดูนะครับ ที่ท่านพูดกันอีกรอบหนึ่งเนี่ย ผมก็จะยืนยันตรงนี้ครับ ความคิดเห็นของผม มันเป็นสิทธิของท่านทั้งสองคน มันเป็นสิทธิ ที่พระสองรูปเนี่ย เขาจะแสดง ความคิดเห็นออกมา ในวิธีที่เขาอยากแสดงอ่ะเหมือนกับผมอ่ะผมก็แสดงในวิธีที่ผมอยากแสดงออกมา มันไม่เกี่ยวกับว่าผมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย มันเป็นสิ่งที่สุดท้ายแล้วเนี่ย ท่านสองคนได้ทำออกมา ถามว่าพอกลับไปฟังเนี่ย มีสิ่งพูดที่น่าคิดไหมมีเยอะ มีวิธี พัฒนาที่ท่านพยายามสั่งสอนได้เยอะไหมก็เยอะ คือเพราะศาสนาเป็นสิ่งที่แปลก แตะยาก แตะปุ๊บเนี่ยมันจะมีคนเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยเลย แต่สำหรับพระสองรูปเนี่ยเขาได้ท่านได้ตัดสินใจแล้วอะว่านี่คือวิธีที่ดีที่สุด ที่ท่านจะได้ระบายหรือสั่งสอน นะครับลูกศิษย์นะ หลายๆล้านคน ก็เป็นสิทธิของท่าน ไอเราจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของเราเหมือนกัน แต่ถ้ารัฐบาลหรือใครเนี่ย จะฉวยโอกาสนะครับไปโจมตีพระสองรูปเนี้ย ว่าทำไม่เหมาะสม ไม่ควรทำ ไม่ควรจะพูดอะไรที่มากระแซกกระแสการทำงานของรัฐบาลหรือสังคมไทย นะครับ ผมก็ว่าต้องพิจารณาให้ดีว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาอะ สำหรับผมเองเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะตอนแรกผมดูผมก็ว่ามันแปลกๆดี นะผมไม่เห็นด้วยในการที่มีพระออกมาแสดงละครตลกคาเฟ่อะนะ แต่พอผมไปวิเคราะห์ดูกันอีกทีนึง ใช้สติใจเย็น ก็พร้อมที่จะมาพูดให้สังคมไทยฟังตอนนี้ว่า มันไม่เกี่ยวผมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย มันเกี่ยวกับท่านมีสิทธิ์ แล้วผมเชื่อว่าหลายคนก็ได้ความรู้ไป ผมว่าเราดูด้วย ตาที่เปิดหูที่ฟังสมองที่คิดดีกว่า ว่าถ้านี่วิธีที่ท่านสองรูปนี้ตัดสินใจ ว่าจะส่งข้อมูลให้กับประชาชนในสิ่งที่เขาคิดว่าถูกต้องก็เป็นสิทธิ์ของเขา เป็นสิทธิ์ของเขา นะครับอย่างที่มีสุภาษิตฝรั่งนะ เราไม่จำเป็น นะครับที่ต้อง เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการ พูดของใคร แต่เราจำเป็นที่ต้องให้สิทธิ์เขา นะครับงั้นผมจะขอยืนยันตรงนี้ครับ ผมว่า แปลกดี เป็นสิ่งที่ท่านได้ทำออกมาแล้วท่านสองคนไปพิจารณาเอง ว่าสิ่งที่ทำออกไปเนี่ย ไปได้ตามเจตนาหรือตามประสงค์ที่ท่านอยากให้ประชาชนได้เห็นหรือเปล่าถ้าท่านคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีประชาชนหลายล้านคนคิดว่าดี ใครจะมาติ นะใครจะมาว่าใครจะมาด่าเนี่ยอย่าไปฟัง สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคนไทย เราอาจจะไม่เห็นด้วย กับสิ่งที่คนอื่นพูด แต่เราก็ควรจะให้เกียรติ นะครับที่จะให้เขาพูดเรามีสิทธิ์ครับที่จะไม่ฟัง แต่เมื่อเราฟังแล้วเนี่ย ก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปด่าหรือต่อว่าเขาขอบคุณมากครับ